PEA Smart Plus สะดวกครบจบทุกเรื่องไฟฟ้าในแอปเดียว จ่ายค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการอื่นๆ ง่ายๆ แค่เข้า PEA Smart Plus กดที่เมนูค่าบริการอื่นๆ กรอกข้อมูลหมายเลขอ้างอิงที่ หนึ่ง และ สอง แล้วกดถัดไป จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงิน สามารถชำระได้ สี่ ช่องทาง หลังชำระค่าบริการสำเร็จ ระบบจะขึ้นหน้าทำรายการชำระเงินสำเร็จ และระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนการชำระค่าบริการ แค่นี้ก็ชำระค่าบริการอื่นๆ เสร็จแล้ว ถ้าต้องการดาวน์โหลดใบเสร็จก็กดที่เมนูค่าบริการอื่นๆ และกรอกหมายเลขอ้างอิงที่ หนึ่ง และ สอง จากนั้นก็ดาวน์โหลดใบเสร็จได้เลย จัดการทุกเรื่องไฟฟ้าเพียงแค่มี PEA Smart Plus หนึ่งในบริการจาก PEA Sabuy Service สบายทุกเรื่องไฟฟ้า